เอ็มเจอะไรไปไหนหมดวะเฮ้ย
เอ็มเจโดนอุ้มพี่
รอดแล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นไงบ้าง
น่าจะกำลังมา
ลังพาเฉินไปหาไอ้บ๊อบครับเขาอยาก
ทำไมอะ
น่าจะรอดแล้วว่า
เชิญนะไปกินโต๊ะจีนบ้างครับ
น่าจะรอดเอ็มเจน่าจะรอด แต่พี่เลสอ่ะ
ครับ
ใช่เหรอ
เรียนเชิญไปหน้าโรงพยาบาลทะเลทรายครับ
จริงอะ
จัดโต๊ะจีนรอเฉินแล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่เหรอ เออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
อะไรขึ้นลง
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูกลับมาไปโรงพยาบาลเทเลสายแป๊บนึง
แป๊บนึงครับ
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮียโดนแน่นอนไอสัตว์โต๊ะจีน
ไม่ลุงผมว่าต้องหาตัวอื่นอ่ะไม่ใช่ในบ้านมันอ่ะ
เออเดี๋ยวแผนเดี๋ยวกูบอกแผนทีนึงกูไปโรงพยาบาลแป๊บนึงไปโรงพยาบาลเทเลสาย เอาไดมอนด์เฮดนี่แหละไปตีเฮียบ๊อบไอสัตว์ บ๊อบบอกแคน10 ปีก็ไม่สาย <laughs> โอ้ยขอจบเหรอไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะ จบอะเขาเอาเยอะแน่นอนผมบอกเลยไดมอนด์เฮดอะ เป็นแก๊งที่ ไอ้เหี้ยเขาตีกันอะ เขาตีกันเป็นอารมณ์ที่แบบ เอาความรู้สึกของเรามาเล่นอะ แต่ก็อย่างว่านี่แหละคือความสนุกของ GTA เว้ย ความรู้สึกจริงเศร้าจริงเสียใจจริงหัวร้อนจริงเดือดจริง โหยเหี้ย
โต๊ะจีนรอหน้าเต็มเลย
ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย ผมแค่มันซ้อมเต้น
ใช่ใช่ลิงคอน
กูมาชวนมึงคุยทำเหี้ยอะไรมึงอมอะไรอยู่ไอ้เฉิน กินไอติม
อะไรครับลุง เขาให้ไอติมมานะครับแก๊งสกอตนะเขาให้กิน ตามเฉยว่าอมไหม
เฮีย โดนต้อนรับไม่ได้ไอ้สัตว์กูก็ไม่ไหวนะกูบอกไว้ก่อน
ก็แต่ได้เขาซ้อมเต้นเหรอครับลุงยืนกันเยอะเชีย
กูว่า
กูว่าฉากนี้มาเชื่อกูว่าโกโก้กลัวใช่กูว่า
ไอ้โจกหัวหน้าแก๊งธนาคารไปยืนคู่มันดิ
อะไรครับ
คุ้มครองมันหน่อย
คืออะไรครับหัวหน้าแก๊งจัง
ตอนนี้กูแต่งตั้งให้มึงเป็นหัวหน้าแก๊ง
เขาให้มึงเป็นเฮดจันทร์อังคารแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เฉินหัวหน้าแก๊งธนาคาร
จมอีกแล้ว
โห
เดี๋ยวจะอยู่ข้างมึง
แชร์ตีนเหรอครับลุง
ไปยืนข้าง แก๊งเรา
พี่ก่อน R34 ลุงไม่ล็อกใช่ไหม
ล็อก
อย่างแย่ผมแค่ขึ้นรถแล้วผมขับหายไปเลยนะ
ไม่แต่มีตำรวจอยู่ไม่ต้องกลัวแต่กูมองว่าแม่งตำรวจก็หมดเหมือนกันถ้าโดนมันอะ
ครับ
คุณหมอคะ
สีพี่เฮียดีละ
ไปเฮดธนาคารดิมึงไปยืนข้างมันดิมึงต้องช่วยดิไอ้เหี้ยธนาคารอะ
ไปสามีอะไรบ๊อบเรียกทำไมเอาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะยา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 ไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุกยายุกไอ้จุก
เปล่าครับเปล่าครับไปกดตังค์เลยครับนอน
เข้าไปคุยดิเฉิน ไอ้จุกไปยืนข้างมันดิมึงไปยืนประกบซ้ายประกบขวาเลย
เป็นเหรอครับ
สวัสดียามเย็นเช้านักเต้นทั้งหลายครับ
สวัสดีครับสวัสดี อาเฉินจำผมได้ไหม เล่นอะไรครับ ผมก็คือญาติของ ลุงจดนะครับ
ผมนอนเตียงแป๊บนะ
ลุงจด
ลุงจด ลุงจดที่แก่ๆเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วคือ ให้ผมไปวันครบรอบ100 วันเหรอครับหรือว่าไง
ผมก็จะบอกว่ามาวันนี้ ก็ขอให้โชคดีนะครับ
โอ้ดีจังเลยครับมีอวยพรผมด้วย
แถวนี้มันเถื่อนครับระวังด้วย
บ้านกูเรียกแช่งนะ
อันนี้เป็นห่วงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับระวังตัวดีๆนะครับ
เหี้ย
ผมต้องระวังส่วนแขนส่วนขาด้วยไหมครับ ระวังแต่ตัวพอเหรอ
เหี้ย
แล้วแต่คุณเลยครับ
เฮ้ยถ้ามึงทำเหี้ยอะไรมึงระวังจันทร์อังคารด้วยนะไอ้สัตว์
เจงครับ
จันทร์อังคารก็ฆ่าเมียผมไป
ดีแล้ว
อะไรมึงนึกถึงไอ้นี่เหรอเฮ้ยบ๊อบเฮีย ไปได้กันบ้าง
ดูแล้วครอบครัวไม่ทำบุญนะครับ แต่ชุดที่ซักด้วยอะไรครับ ขาวสว่างตาจังเลย
ผมก็บอกจันทร์อังคารด้วยนะครับก็จันทร์อังคารก็ระวังไว้นะครับ
ระวังเรื่องอะไรครับ
ช่วงนี้โควิดมันน่ากลัวครับ ระวังไว้ดีๆครับ
แล้วคุณออกจากบ้านทำไมครับถ้ากลัวโควิดอ่ะ
ชีวิตผมอะครับ
เออคุณออกจากบ้านทำไมครับ ใช่
น่าคิดเว้ย เอาฉีดวัคซีนนะครับเผื่อหาย
ไม่ต้องหรอกครับ
ไอ้เหี้ย
ระวังไว้ดีๆครับโชคดีครับ
แต่นี่คุณเป็นหลานลุงจดแล้วครับ
ใช่
มันตายไปดิใช่ปะ
ก็คนที่คุณค่า
ทำแม่นซะด้วย
มีอะไรเรียกผมเลยพี่
อุบัติเหตุนะครับลุงจดแกก็แก่แล้วก็ต้องตามเป็นตามกรรมแหละครับ
ไม่มีนะครับ
เองนะอายุสงไข่กันนะ
ใช่
โกรธกันทำไม
อย่าปล่อยให้โรคภัยกินเข้าไปเลยครับน่าสงสาร
คนมีเกิดแก่เจ็บตายเราจะมาโกรธกันทำไมล่ะครับคุณบ๊อบเอ้ย
ถ้ามีคนฆ่าคนที่คุณรักคุณ
กรรมใดใครก่อครับ
คุณก็แค้นเหมือนกันแหละ
สนองไง
ไม่มาถึงอายุสงไข่หรือเปล่า
ใจเฉินมันอาจจะช่วยก็ได้นะ
เออ
ไม่ทรมาน
ผมแค่ใช่ครับผมแค่ทำให้เขาไม่ทรมานนะ
ก็อาจจะแบบ
ที่แน่
ซ้ายก็โอ้ยขวาก็โอ้ยแล้วอาเฉินน่าจะ แบบ
ข้างนี้เอะเลยครับ
ส่งลุงแม็กไปผมส่งคุณน่าจะง่ายกว่านะครับ
ไอ้เหี้ย
ขอให้โชคดีครับงั้นผมขอตัวก่อนเลยกัน ผมแค่มาทักทายครับไม่มีอะไรหรอก
อ๋อต้อนรับเหรอครับ
ได้ครับต้อนรับครับต้อนรับอย่างดีเลย
ได้ผมคิดว่ามีบัตรจับมือซะด้วยงานนี้
บัตรหมดครับต้นที เช้าไปนิดนึง
เสียดายจังเลย
มีเงินแดงขายนะครับเด็ด 2.5 Dg
ไม่เอาครับ
มันจะอะไรคนตายไปแล้ววะเฮีย
บ๊อบเกียร์ติมที่ปากผมเปล่า
เอ้ย
แต่ไม่ชอบไอติม
เออแปลกนะมึงไม่โดนตีนไอ้เหี้ย
เรียกมาลงไปดิ
แต่วันนี้เขาอารมณ์ดีป่ะครับลุง อารมณ์ไม่ดีอาจจะโดน
ไอ้เฉิน มึงจีบน้องสาวด้วยไอ้สัตว์
คนไหนเลยครับลุง
สาวด้วยไอ้เหี้ย
โหลพี่บอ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 ล
น้องสาว
เพื่อนโดนแทงหน้าคุกเพื่อนโดนแทงหน้าคุกเมื่อกี้เลย
เพื่อนโดนแทงหน้าคุกเหรอ
ใช่เมื่อกี้เลย
ชีวิต ลุงกูทำไมต้องมาอยู่ กับโอ้ยอะไรอย่างงี้
โดนแทงหน้าคุกอีกชีวิต
ไอ้เหี้ย
ถอนหายใจดังเฮือกเลยแกโอ้ย
หน้าคุกมึงยังโดนอีกเหรอเนี่ย น่ามีที่ไหนปลอดภัยแล้วล่ะ
เออกูทำงานก่อนเฉิน
ครับลุง
วันพรุ่งนี้กูออกแล้ว
จะเป็น